พริกเราก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ พริกก็ โอเคนะครับไม่แห้งไม่เป็นกุ้งแห้งแล้วไม่เน่าแล้วนะครับนี่ครับ แล้วที่สำคัญที่ใบเคยเหลืองๆนะตอนนี้ก็ ไม่ว่าจะหายเกือบ 100% แล้วนะครับตอนนี้ใบเขียวใบหงิกใบงอก็มีน้อยลงมากนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาติดตามต้นพริกนะครับที่ผม เคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันเป็น ใบเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วก็มีรอย แมลงมากัดนะครับแมลงเต่าทอง นี่ครับตอนนี้มันก็ใบเหลืองมันก็เริ่มหายไปหมดแล้ว มีใบเขียวมาทดแทน และที่สำคัญนะครับที่ พริกที่เคยเป็นพริกเน่าพริกกุ้งแห้งที่มีเชื้อราแอนแทรคโนสนะครับตอนนี้ก็ หายไปเกือบ 100% แล้วครับก็ยังมีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเนี่ยผมดูเนี่ยครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพริกเน่าอยู่นะครับนี่ก็เน่าอยู่เอาเด็ดเลยครับ ก็มีพริกเน่าอยู่นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะแต่ว่าแต่ก่อนมันเป็นเยอะแต่ก่อนมันเยอะเลยมันเป็นทั้งต้นเลยนะครับ ก็เป็นอยู่2ลูกเนาะดูแล้วเป็น2ลูกก็โอเคถือว่าโอเคเลย ที่เหลือก็ต้นสมบูรณ์สวยแล้วก็เริ่ม ออกดอกนะครับออกดอกติดลูกเยอะเลยนะครับ ติดลูกดกเลยนะฮะ นี่ครับผมเลี้ยงไว้ใส่กระถางใบเล็กนะเล็กๆนิดเดียวนะครับก็ปลูกพอได้กินเนาะนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็เราก็มาแก้ไขกัน นะครับผมก็มี สิ่งดีๆนะครับที่ จะมาบอกเคล็ดลับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าผมใช้อะไรนะครับทำไมต้นที่เคยป่วยเป็นเชื้อราเป็นพริกเน่าทั้งต้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับนี่ครับ นี่คือเคล็ดลับของผมนะ ตัวนี้คือฮอร์โมนนมสด นะผมใช้ฮอร์โมนนมสดประจำเลยนะเพราะว่า มัน ใส่แล้วมันก็ดีนะครับนี่ครับใช้ประมาณ1ช้อน1ช้อนแกงนะครับการระยะเอานะ นะครับ ประมาณ1ช้อนแกงเท่านั้นเองครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ไม่ต้องรดมากนะครับ ไม่ต้องรดบ่อย อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองนะครับ น้ำ4 ลิตรนะ แล้วก็ใส่ประมาณ1ช้อนแกงนะ นี่ครับ ผมก็รด นี่ครับรดอย่างนี้ทุกวันทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะครับนี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ต้นไม้ผมเนี่ยเยอะๆเนี่ย ต้นผักต้นอะไรก็สวยนะครับ ได้ อานิสงส์ไปด้วยมารดพริกก็ไปรดต้นไม้ไปด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ต้นพริกที่เราดูแลนะครับ ดูแลด้วย ฮอร์โมนนมสดนะครับรดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเอง นะครับ ก็ตอนนี้ก็พริกเราก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ พริกก็ โอเคนะครับ ไม่แห้งไม่เป็นกุ้งแห้งแล้ว ไม่เน่าแล้วนะครับนี่ครับ และที่สำคัญที่ใบเคยเหลืองๆนะตอนนี้ก็ ไม่ว่าจะหายเกือบ 100% แล้วนะครับ ตอนนี้ใบเขียวใบหงิกใบงอก็มีน้อยลงมากนะครับ แต่ก่อนใบหงิกใบงอเต็มต้นนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆนะครับผม ถ้าอยาก ให้พริกสวยงามเหมือนเกษตรรั้วบ้านนะครับ ก็ลองใช้ฮอร์โมนนมสดดูได้เลยนะครับ มีคลิปทำวิธีทำฮอร์โมนนมสดอยู่นะ เข้าไปดูได้เลยนะครับ ในช่องนะครับ มีคลิปให้ดู100 กว่าคลิปเยอะมากเลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ